มาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 4 ครับ ซินีฝากเงินกับธนาคารเป็นจำนวนเงิน 20,000 บาทครับ ธนาคารให้ดอกเบี้ย 0.1% ต่อเดือนครับ โดยคิดดอกคงต้นฮะ ให้หาว่าเมื่อสิ้นปีที่ 2 ซินีจะมีเงินฝากในธนาคารเป็นจำนวนเงินทั้งหมดเท่าไหร่ มันก็เหมือนตัวอย่างที่ 1 นี่ เหมือนครับ แต่ก็ต่างครับ ต่างตรงไหนฮะ ในตัวอย่างที่ 1 ให้ดอกเบี้ยมาเป็นต่อปีครับ แต่ตัวอย่างนี้ให้มาเป็นต่อเดือนครับ เอาแล้วนะครับ คือในสูตรนะตัว R ของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นต่อปีครูย้ำแล้วตั้งแต่ตัวอย่างที่ 1 นะครับ มันฉะนั้นหมายความว่าดอกเบี้ยที่เขาให้มาเราจะต้องเปลี่ยนเป็นต่อปีให้ได้นะครับ ก็ 1 ปีมี 12 เดือนเนาะทีนี้มาดูจากโจทย์นะครับ จะได้ว่า P เท่ากับเท่าไหร่จำได้หรือเปล่าจำได้หรือยังว่า P คืออะไรนะฮะ P คือเงินต้นนะเงินต้นในที่นี้ก็คือ 20,000 นะครับ ส่วน T ก็คือเวลานับเป็นปีครับ ฉะนั้น T ตัวนี้ก็คือ 2 ปีนะครับ ทีนี้เนื่องจากธนาคารให้ดอกเบี้ยเป็น 0.1% ต่อเดือน ดังนั้น R นะครับก็คือ 0.001 คูณกับ 12 นะครับ เพราะว่าต่อเดือนมันได้ 0.0 0.01 ใช่ไหมฮะ ฉะนั้น 12 เดือนก็คูณ 12 เข้าไปครับ ก็จะกลายเป็น 0.012 ครับ นี่คือดอกเบี้ยต่อปี R นะฮะ งั้นแทนค่าเลยครับ มีอะไรบ้าง A เนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องการหาใช่ไหมฮะ ส่วน P คือ 20,000 ครับ แทนค่าไป วงเล็บใหญ่ 1 บวกกับ R R คือ 0.012 T ก็คือ 2 ก็จะได้ A เท่ากับ 20,000 คูณเป็น1บวกกับ 0.024 ก็เป็น 1.024 นะครับ คูณกับ 20,000 เข้าไป ผลลัพธ์สุดท้ายนะครับเป็น A ก็เท่ากับ 20,480 บาทนะครับ ฉะนั้นเมื่อสิ้น 2 ปีเนี่ยซีนีจะมีเงินฝากถึง 20,480 บาทนะครับ ได้ดอกเบี้ยอยู่ 480 บาท บวกกับเงินต้นเดิมก็คือ 20,000 บาทนั่นเอง อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ 4 ครับ